ขอเชิญทุกท่านรับชม การสร้างความมั่นคงทางอาหารตามแบบฉบับของบ้านคลองโชน หมู่ที่ 3 ตำบลช่องไม้แก้ว อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร ก่อนอื่นนั้น เราขอเชิญผู้ใหญ่ต๋อย ผู้นำชุมชน มาพูดถึงโครงการนี้กันหน่อยครับ
กับผมนายโกศลบัวเจ้าเกาะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3ตำบลช่องไม้แก้วอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร หมู่บ้านของเราได้นำโครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามแนวทางพระราชดำริของพระเทพ มาปรับใช้กับชุมชน โดยนำโครงการดังกล่าวเพื่อมาประสานกับกลุ่มต่างๆในชุมชน เช่น กลุ่มสตรี กลุ่มเยาวชน ทำให้ชุมชนมีการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ มีสุขภาพดี จากการปลูกผักปลอดสารพิษ ดังนั้นผมขอเชิญ ไปดูครัวเรือนต้นแบบที่ทำและประสบความสำเร็จจริงๆเลยครับ
แพงกันนะก็เลยใช้ต้นไม้แล้วก็จะดูสวยงามเวลาเขาออกดอกก็
ที่แรกเรามารู้จักของขึ้นชื่อของที่นี่กัน การเพาะเห็ดฟางแบบโรงเรือน
สวัสดีค่ะ นางมลิวัลย์บัวชาวเกาะ อยู่หมู่3บ้านคลองโชน กลุ่มเห็ดฟางบ้านคลองโชนค่ะ อาชีพเสริมของหมู่3ก็คือเพาะเห็ดฟางแบบโครงเรือน เมื่อก่อนในหมู่3เนี่ยมีผลไม้แล้วก็ปาล์มแต่ที่เน้นหมักก็คือสวนปาล์มแต่ว่าเวลาพอน้ำท่วมผลไม้มันก็ได้ผลผลิตไม่เยอะ เสร็จแล้วก็เลยคิดค้นกันกับปราชญ์ชาวบ้านว่าจะทำยังไงถึงได้มีผลผลิตและมีรายได้เพิ่มขึ้นมาในชุมชน ก็เลยไปศึกษาเรียนรู้มาจากท้องที่ข้างนอก เรื่องการเอาทลายปาล์มมาทำเห็ด เมื่อก่อนก็ทำเห็ดกองเตี้ย เสร็จแล้วเมื่อมีปัญหาเวลาพอฝนตก เดี๋ยวก็โดนในนู่นมั่งไอ้นี่มั่งทำให้รายได้ไม่ดีพอ แล้วก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเห็ดฟางโรงเรือน แต่ตอนนี้คือทำให้รู้คุณภาพของเห็ดว่ากินแล้วมันมีประโยชน์มากก็คือแคลเซียมสูง แล้วก็ทำให้ได้ขายให้กับชุมชนในหมู่บ้านเราเอง แล้วก็ขายพื้นที่ข้างนอก พี่น้องคนไหนที่สนใจนะคะ อยากขอเรียนเชิญให้มาที่หมู่3บ้านคลองโชน เพราะว่าหมู่3บ้านคลองโชนมีความมั่นคงทางอาหาร และก็มีรายได้ที่ดีขึ้น แล้วก็มีการยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับสมาชิกทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เดินทางมายังบ้านหลังที่สอง บ้านหลังนี้เป็นบ้านของป้ามีด ป้ามีดแกเพาะไม้ดอกไม้ประดับ ไว้มากเลย ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ย ไม้ดอกไม้ประดับก็เป็นรายได้เสริมชั้นดีของแก หลังบ้านก็ยังมีพืชผักสวนครัวอีกนะ รั้วบ้านก็เป็น ต้นไม้ ทำไมปลูกได้ดีอย่างนี้ ป้ามีดมีของดีเหรอครับ บอกผมบ้างสิ ว่าป้ามีด ใช้อะไรปลูก
ไปทำข้าวมาปัดไป
ป้ามีดบอกผมว่าเพราะดินตัวนี้แหละ ดินสูตรป้ามีด แกทำยังไงนะ เดี๋ยวให้แกเล่าเลยแล้วกัน
คือในหมู่บ้านเราเนี่ยในชุมชนในหมู่บ้านเราเนี่ยเขาจะมี กลุ่มทำเห็ดฟางเพาะเห็ดฟาง ตอนนี้แบบว่ากระบวนการที่เขาเพาะเห็ดฟางเนี่ยคือเขา แบบว่าเสร็จแล้วเขาทลายปาล์ม ส่วนเนี้ย เขาก็จะนำออกที่เขาไม่ใช้แล้วเนี่ยเขาจะนำออกมาทิ้ง ซึ่งป้ามิก็ เห็นว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์ได้เห็นถึงประโยชน์มันก็เลยไปขอเขาแล้วก็นำ มากองมาหมักไว้ในสวนเนี่ย พอมันเปื่อยมันยุ่ย เสร็จแล้วป้ามิตรก็ ใช้มาทำเป็น มาผสมก็มีทลายปาล์ม2ส่วนดิน2ส่วนแล้วก็แกลบดิบ1ส่วน แล้วก็ขี้วัว1ส่วน มาคลุกเคล้าผสมหมักกันเอาไว้ เมื่อเวลาที่ป้ามิตรจะปลูกต้นไม้ไม้กระถางหรือไม้ พืชสวนครัวทุกอย่างในสวนป้ามิตรเนี่ยป้ามิตรก็จะนำดินอันเนี้ยมาใช้ ซึ่งแบบว่าก็มองเห็นผลแล้วว่ามันดีมาก
ดียังไง ให้คุณผู้ชมพิจารณากันดู เองเลยล่ะครับ เขียวปัดลูกดก ดินก็มีความอุดมสมบูรณ์
มะนาวนี่ก็
ปลอดสารพิษคนทานก็สบายใจ
เพื่อนบ้านเขาตอนสุกให้มา นำมาปลูกไว้ในสวน
ยังไงยังไงก็ฝากดินสูตรป้ามีดไว้ด้วยนะครับ
ก็เอาไว้ มากินไม่หมดก็ นำออกไป ดินปลูกต้นไม้สูตรของป้ามิตรค่ะ
พักเหนื่อยได้ไม่นานก็เดินทางมายังบ้านหลังที่3บ้านของป้ามาศ บ้านหลังนี้ป้ามาศปลูกผักสวนครัวไว้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังแนวคิด การปลูกผักจากปากป้ามาศกันนะครับ
สวัสดีค่ะ เบญจมาศศรีพัทยากรอยู่หมู่ที่3บ้านคลองโชนนะคะ
อะไรเป็นความคิดริเริ่มให้ปลูกผักครับ
ความคิดที่เริ่มก็คือ ความชอบแล้วก็คิดว่าจะสร้าง อาหารที่ปลอดสารให้กับครอบครัว เพราะทุกวันนี้สารพิษมันเยอะไปซื้อผักเข้ามาทานเราก็ไม่มั่นใจเราก็ไม่สบายใจเราก็เลยเห็นว่า อยู่ว่างๆก็เลยเรามาปลูกผักกินเองกันดีกว่าเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับครอบครัว
โครงการนี้ได้มอบประโยชน์อะไรให้กับป้ามาศบ้างครับ
โครงการนี้มันมีผลประโยชน์มากกับครอบครัวค่ะเพราะว่าได้ทานผักที่ปลอดสารพิษ แล้วก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกับลูกๆหลานๆช่วยกันปลูกผักเพื่อจะได้เอาไว้ทานเหลือจากทานเราก็แจกจ่ายเหลือจากแจกจ่ายเราก็ขายเพื่อสร้างรายได้นิดๆหน่อยๆในเวลาว่างที่เราอยู่กับบ้านและยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าโควิดกำลังระบาดมันก็เข้าประเด็นพอดีเลยว่า เรามาอยู่บ้านปลูกผักกันดีกว่าเพื่อจะได้มีอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็สร้างความ ปลอดภัยให้กับครอบครัวนะคะ